แม่น้ำหนึ่งคืนบัลลังก์เลขธูปปู่เข้าเต็มเต็มเลขท้าย3ตัวตรงแม่น้ำหนึ่งคืนบัลลังก์แล้วหลังจากที่งดจุดธูปปู่3งวดแถมงวดนี้เจ้าตัวก็มั่นใจฟันธงว่าต้องเข้าแน่นอนแถมยังฟันธงเลข7บอกว่าเลขนี้มาแน่นอนล้าน%โดยเลขธูปปู่งวดนี้แม่น้ำหนึ่งได้ให้เลข557โดยเมื่อสักครู่บางคนก็อาจจะได้เฮบางคนอาจจะเซ็งเพราะเลขมันอั้นโดยงวดนี้เลขแม่น้ำหนึ่งเข้าเป้าเต็มๆรางวัลเลขท้าย3ตัวหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2564 กับเลขเด็ด 755 และล่าสุดแม่น้ำหนึ่งภิรดาได้อัปเดตข้อความผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจส่วนตัวว่าแอบเสียดายที่เลขเด็ด 755 ไม่เข้ารางวัลที่1แต่แฟนคลับคอหวยก็ยังให้กำลังใจว่าอย่างน้อยก็มานะแม่พร้อมทั้งต่างขอบคุณกันยกใหญ่ในงวดนี้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ